ยุ่งอยู่บ่
อ๋อยุ่งอยู่
ซอยตามมาหนีแน่ ตามมาซื่อๆแต่อย่าเข้าใกล้เด้อ
หวังว่าสิเป็นเรื่องสำคัญพ่อให้นำไปบ่ซั่นเจ้าตายคัก
นั่นล่ะที่อยากฮู้ โชคชะตาของข่อย
มีหยังของเราเนี่ย โอ้ ไปยังก็มาจากบ่หัน
งึดแม่นบ่ เด็กน้อยคนนั้นเฮ็ดเรื่องที่ขนาดยมทูตยังต้องงึดแหม
ฮะผู้ใดล่ะ ผู้ใดเป็นคนเฮ็ด เอาไหม ใกล้กว่าเก่า
เฮ้ย เฮ็ดอีหยังนี่
มีหยังไปหยัง แค่อยากเอาชนะสิไปไส
ก็แค่จมไปเรื่อยละไปถอดไปไกลๆโลดไปโลดไป
อย่ามาบอกให้อยากคู่และจากไปที่ล่ะ อีหยัง ขอเฮ็ดอีหยังบ่ได้เลย